แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
คูโบะเอ้ย มีคูโบะให้เล่นด้วยเหรอ เอาดี เอาละ เออ มา กูเอาเลย แค่นั้น ถูกปะเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะ เอาก่อนเลย และขออนุญาตเอามาครับ ตัวที่2 เดี๋ยวไอเดียมไว้เล่นกลางลุก แค่นั้น 3 โอ้ยขี้หมดตูดเลยนะ เออได้ไหวไหวไหว เฮียกองหลังตัวละหมื่นวะอะไรเงี้ย ฟูเรือดำน้ำสีเหลือง เข้มเข้ม เอาลดราคาให้กันหน่อยได้ไหม เงินก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เฮีย เกิน ขออนุญาตทุ่ม โดยที่ไม่ถาม ขึ้น World Class เดี๋ยวได้ช้อปปิ้งอีกเหรอ อ้าวผมซื้อตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเสริมทัพ เอ้ยมีคนดูแนะนำว่าเดี๋ยวพี่ขึ้น World Class พี่ก็ได้บึ้มบึ้ม แต่ผมอยากเปิดทีเดียวอะ นะ มา ผมขี้เกียจละ ผมซื้อให้ ประตูครับ ประตูเรามันต้อง เขาเรียกว่าระดับ World Class หน่อยวะ อะ มีแค่บวก4เองเหรอ มา 700 พอ 10,000 อ่ะ เก็บไว้ นี่แอตตาวิลล่าครับครบละ เรือดำน้ำ สรุปตัวอื่นเล่นได้ ไอเดียไม่โหด นี่เคืองสุดเลยนะ ตัว 60,000 นะเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวละ 60,000 อ๋อ นี่ไง โอเค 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 นี่โค้ดโก้ผมยังดีครับ บอกไว้เลย แน่นจัด คือแบบทำโค้ดไปแล้ว ไอเดียไป มอบหมายให้มึง เฮ้ยเฮียมียิงคมได้ไงอ่ะ ซัด งั้นไอเดียเอาไปดิ โรดี้เอากระทิงไปชนหน่อยลูก แบกพ่อหน่อยนะ ฮ่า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  เฮียสายฟรีสายเหลือง ฮ่าไม่ใช่ เรือดำน้ำสีเหลือง ไม่ใช่สายเหลือง ไอ้นี่ ไหนตัวไหนกูต้องจำชื่อนักเตะก่อนจะได้ไอปีกขวานี่หน้านี่สุดในตัวลุกเนี่ยมึง116เดี๋ยวมึงเดี๋ยวรอนะเรามีตั้ง10,000อันนี้มันตัวเท่าไหร่วะ 6,000 โอเคเดี๋ยวมึงได้เด้ง ส่วนไอ้นี่ โหดแน่นอนครับ วิธีฝึกเล่นเกมรับเหรอ ไม่รู้ว่ะ ก็ต้องทำความเข้าใจกับ การสวิตช์โหยากนะ แล้วบอกเจอบอท ไหนว่าบอทสัตว์ไม่เห็นมีเลยวะแชท แล้วดูดิน้องเดีย ดันจูมาโอเคครับผู้ยิงประตูแรกโปรแกรมแม่งบื้ออ่ะขอโทษหน่อยโอ้โหเชี่ยเกือบไม่รอด กระแทกไม่อยู่ด้วยนะตอนแรก ต้องเอาอีกตัวมาสวิตช์ มาครับ มาริโอ กาสปา บูไรดีอ่ะ อาตมารักโยมเดียฮ่า พวกเองก็หนักเกินไป ต้องดูว่าไอ้กองหน้าตัวเป้าผมเนี่ยมันจ่ายบอลดีแค่ไหนวะไอ้อูนาวเนี่ยมันแทงอะไรบ้างได้บ้างไหม หรือมันรอจบอย่างเดียว โอ้โหแต่ตัวเนี้ยมันรู้เรื่อง แม่งจ่ายเคี้ยมาก รอจบอย่างเดียวสองเท้า เฮ้ยโอ้โหเขาเห็นกองหลังเราแล้วเขาจะ พิฆาตกูละ เผด็จศึก โอเคยิงโลได้ติดพอดี โกแม่งนอนเลย เดี๋ยวต้องดูส่งสั้นเว้ยมันน่าจะส่งสั้นไม่ดีอ่ะไออูนาวเนี่ยแต่พอจ่ายบอลรู้เลยจังหวะลูกกดสามเหลี่ยมกดอะไรเงี้ยไม่ค่อยโหด แต่เอาไว้น่าจะยิงคมแหละในกรอบแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยยิงหรอกไอตัวนี้เรายิงอย่างเดียว โอเคเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยว ยิงที่อะไรอ่ะ อูเนา โอ้โหเฮ้ยมันสาย5จริงปะวะเฮ้ยอันนี้สงสัยจริงแล้วเนี่ยหักข้อได้แค่นั้นนะไป UT ด้วยเอาละ เฮ้ย ไอเดียไผ่มึงต้องไปเล่นหน้าให้แล้วว่ะ เดี๋ยวกูไปหากลางลุกมาใหม่ ให้อูเนาไม่จ่ายบอลไม่มันวะ เดีย โอ้โห ไม่มีพลาดว่ะไอตัวเนี้ย แต่อูนาวแม่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้โอกาสก่อนให้โอกาสแบบเวล5เวล5ก่อน มันเพิ่งเวล2เองไง บูอะไรเดียโอ้โหแค่นิดเดียว เกือบดิ้น บูอะไรดีอ่ะเฮียแม่งซ้าย5ขวา5ของจริงอ่ะตัวเนี้ย มันโหดอ้าวรออะไรอ่ะแล้วมันอะไรมึงจะตีบวก8ให้มันติดวะฮะไอดิน ไอเดียเนี่ยมึงเห็นมันโชว์ไหมเนี่ย อือหือ สายอีกทีโอเคเฮียไม่เข้าลูกนี้ไม่รู้ว่าไงแล้ว ว้า คุณเอาผมว่าเดี๋ยวมันเกิดว่ะเวล5มันเกิดเลย บอกเลย มีทรงจัดตอนเนี้ยกลับมาละ โอ้โหเพจอะไรบ้างขนาดนั้นวะ โอ้โห คืนเดียวจบไหมโอ้โหไม่น่าวะคืนเดียวจบผมน่าจะ กล้ามแขนขึ้นอ่ะ นิดหน่อยแยกเขาพากันได้วะคนเรา เสร็จ เดีย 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 โป๊กเลยอะตอนเนี้ยขอเมสองก่อน เฮ้ยโอ้โหเซ เซมาก เซมากเดีย คนเดียวเท่านั้นตอนนี้ โอเคเฮียลูกมันเบาเบาเนาะ สูตรเลยตรงเนี้ย ส่งให้เดีย เฮ้ยมีหน่อย มีให้เห็นหน่อย เอ็มลดลงด้วยมันโดนหักภาษีไง ถือว่าเป็นแนวทางการทำทีมที่ไม่ดีนะทำแบบทำเปลี่ยน full ไปเรื่อยแต่ผมเอาไว้ทำเป็นคอนเทนต์อยู่แล้วไงก็เลยอย่างนั้นนะต้องเปลี่ยน full จะได้ไม่เบื่อ ไม่ได้จะเป็นคอนเทนต์แบบสายฟรีเก็บยาวๆทีมจะประมาณไหนอะไรเงี้ยไม่ใช่คอนเทนต์แบบนั้นคอนเทนต์เป็นเลือก full มา1 full แล้วก็ส่งให้ไอเดียยิง ไหลแล้วเกมนี้ เล่นขึ้นไอดีหนึ่งก็แล้วไอดีสองก็แล้ว สนามแรงกิ้งก็ไม่เดือดสักทีกูขึ้นไปทำ ขึ้นคนเดียว พิมพ์ไว้ได้ไหม 2,000 วิวอ่ะรอเด้งรอเด้งคืนนี้มีโอกาส คลิปใหม่ TikTok เพิ่งลง โอ้โหติดบล็อกอะ คนละคนไหมเนี่ย เนเวดยูเซไอ ไม่ใช่เนเวดยูเว่หรือไอคอน ถึงก็เป็นคำถามเลยเหรอวะ